หนึ่งซามูเอลบทที่สิบห้า ซาอูลรบชนะแต่ไว้ชีวิตกษัตริย์อามาเลก ซามูเอลก็ทูลซาอูลว่าพระยาเวห์ทรงใช้ข้าพเจ้ามาเจิมท่านเป็นพระราชาเหนืออิสราเอลประชากรของพระองค์ เพราะฉะนั้นบัดนี้จงฟังเสียงพระดำรัสของพระยาเวห์ พระยาเวห์จอมทัพตรัสดังนี้ว่า เราจะลงโทษอามาเลกที่สกัดทางอิสราเอลเมื่อเขาออกจากอียิปต์บัดนี้จงไปโจมตีอามาเลกและทำลายทุกอย่างที่เขามีทั้งหมดอย่าปราณีเขาเลยจงฆ่าเสียทั้งผู้ชายผู้หญิงทั้งทารกและเด็กที่กินนมอยู่ทั้งโคแกะอูฐและลา ดังนั้นซาอูลจึงทรงเกณฑ์ประชาชนและตรวจพลที่ตำบลเทลาอิม ได้ทหารราบสองแสนคน และคนเผ่ายูดาห์หนึ่งหมื่นคน ซาอูลก็ทรงยกกองทัพมายังเมืองอามาเลก และตั้งซุ่มอยู่ในหุบเขาและซาอูลตรัสแก่คนเคไนท์ว่าไปเถอะ จงแยกไปเสียออกไปจากคนอามาเลกเกรงว่าเราจะทำลายพวกท่านไปพร้อมกับเขาเพราะท่านได้แสดงความเมตตาต่อพงศ์พันธุ์อิสราเอลทั้งหมดเมื่อพวกเขาขึ้นมาจากอียิปต์ ดังนั้นคนเคไนท์ก็แยกออกไปจากคนอามาเลกและซาอูลก็ทรงทำให้คนอามาเลกพ่ายแพ้ ตั้งแต่เมืองฮาวิลาไปจนถึงชู ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของอียิปต์ทรงจับอากักพระราชาของคนอามาเลกได้ทั้งเป็นและฆ่าฟันประชาชนทั้งหมดด้วยคมดาบแต่ซาอูลและพวกทหารไว้ชีวิตอากักและส่วนที่ดีที่สุดมีฝูงแกะกับฝูงโคและสัตว์อ้วนพีกับลูกแกะและไม่ยอมทำลายสิ่งดีๆทั้งหมดอย่างสิ้นเชิง ทุกสิ่งที่พวกเขาดูถูกและเห็นว่าไร้ค่าพวกเขาก็ทำลายเสียสิ้น ซาอูลถูกถอดจากการเป็นกษัตริย์ แล้วพระวจนะของพระยาเวห์มายังซามูเอลว่าเราเสียใจแล้วที่เราได้ตั้งซาอูลเป็นกษัตริย์เพราะเขาได้หันจากการตามเรา และไม่ได้ทำตามบัญชาของเรา และซามูเอลก็โกรธจึงร้องทูลต่อพระยาเวห์ตลอดคืนและซามูเอลลุกขึ้นแต่เช้าตรู่เพื่อไปเข้าเฝ้าซาอูลในตอนเช้านั้น และมีคนเรียนซามูเอลว่า ซาอูลเสด็จมาที่ภูเขาคาราเมลและนี่แน่ ทรงมาสร้างอนุสาวรีย์ของพระองค์ แล้วก็หันกลับและผ่านลงไปเรื่อยจนถึงกิลกาลและซามูเอลก็มาหาซาอูลและซาอูลตรัสกับท่านว่า ขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านเถิด ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามพระบัญชาของพระยาเวห์แล้วและซามูเอลทูลว่าถ้าอย่างนั้นเสียงแกะนี้ที่ร้องเข้าหูข้าพเจ้ากับเสียงวัวที่ข้าพเจ้าได้ยินหมายความว่าอะไร ซาอูลทรงตอบว่า พวกเขานำมาจากคนอามาเลกคือพวกทหารได้ไว้ชีวิตแกะและโคที่ดีที่สุดเพื่อเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่าน นอกจากนั้นพวกเราได้ทำลายเสียสิ้น แล้วซามูเอลจึงทูลซาอูลว่าพอที ข้าพเจ้าจะขอเรียนท่านว่าพระยาเวห์ตรัสกับข้าพเจ้าอย่างไรเมื่อคืนนี้ และซาอูลก็เรียนท่านว่าจงกล่าวเถิดและซามูเอลทูลว่าแม้ท่านเป็นแต่ผู้เล็กน้อยในสายตาของท่านท่านไม่ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้นำของบรรดาเผ่าอิสราเอลหรือพระยาเวห์ทรงเจิมท่านไว้เป็นพระราชาเหนืออิสราเอลและพระยาเวห์ทรงใช้ท่านออกไปประกอบกิจตรัสว่าจงไปจงทำลายคนอามาเลกพวกคนบาปให้หมดสิ้นและต่อสู้กับพวกเขาจนกว่าพวกเขาจะหมดสิ้นไป ทำไมท่านจึงไม่เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์แต่ไปฉกชิงของริบต่างๆและทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรพระยาเวห์ และซาอูลตรัสกับซามูเอลว่า ข้าพเจ้าได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์แล้ว ข้าพเจ้าได้ไปประกอบกิจตามที่พระยาเวห์ทรงใช้ข้าพเจ้าไป ข้าพเจ้าได้คุมตัวอากักพระราชาแห่งคนอามาเลกมาและข้าพเจ้าก็ได้ทำลายคนอามาเลกหมดสิ้น แต่พวกทหารได้เก็บของริบแกะและโคที่ดีที่สุดจากสิ่งที่ต้องทำลายถวายนั้น เพื่อนำมาเป็นเครื่องสัตวบูชาแด่พระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่ในเมืองกิลกาลและซามูเอลทูลว่าพระยาเวห์พอพระทัยในเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเครื่องสัตวบูชา มากเท่ากับการที่จะเชื่อฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์หรือดูเถิดที่จะเชื่อฟังก็ดีกว่าเครื่องสัตวบูชาและซึ่งจะเอาใจใส่ก็ดีกว่าไขมันของบรรดาแกะผู้เพราะการกบฏก็เป็นเหมือนบาปแห่งการถือฤกษ์ถือยาม และความดื้อดึงก็เป็นเหมือนบาปชั่วและการไหว้รูปเคารพเพราะเหตุที่ท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระยาเวห์ พระองค์จึงทรงถอดท่านออกจากตำแหน่งกษัตริย์และซาอูลตรัสกับซามูเอลว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปแล้วเพราะข้าพเจ้าฝ่าฝืนพระบัญญัติของพระยาเวห์และถ้อยคำของท่าน เพราะข้าพเจ้ากลัวพวกทหารและฟังเสียงของพวกเขา เพราะฉะนั้นขอท่านโปรดอภัยบาปของข้าพเจ้า และกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้นมัสการพระยาเวห์ และซามูเอลทูลซาอูลว่า ข้าพเจ้าจะไม่กลับไปกับท่านเพราะท่านทอดทิ้งพระวจนะของพระยาเวห์และพระยาเวห์ทรงถอดท่านจากการเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลพอซามูเอลหันจะไปซาอูลก็ยึดชายเสื้อของท่านไว้และเสื้อนั้นก็ขาดและซามูเอลทูลท่านว่า ในวันนี้พระยาเวห์ได้ทรงฉีกราชอาณาจักรอิสราเอลเสียจากท่านแล้วและทรงมอบให้แก่ผู้อื่นที่ดีกว่าท่านยิ่งกว่านั้นองค์พระสิริแห่งอิสราเอลจะไม่ทรงมุสาหรือเปลี่ยนพระทัยเพราะว่าพระองค์ไม่ได้ทรงเป็นมนุษย์ที่เปลี่ยนใจส่วนซาอูลตรัสว่า ข้าพเจ้าทำบาปแล้ว แต่ตอนนี้ขอท่านได้โปรดให้เกียรติแก่ข้าพเจ้า ต่อหน้าพวกผู้ใหญ่ของประชาชนของข้าพเจ้าและคนอิสราเอล ขอกลับไปกับข้าพเจ้าเพื่อข้าพเจ้าจะได้นมัสการพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ซามูเอลจึงกลับตามซาอูลไปและซาอูลก็นมัสการพระยาเวห์แล้วซามูเอลกล่าวว่า พวกท่านจงนำอากักกษัตริย์ของคนอามาเลกมาให้ข้าพเจ้าและอากักก็เข้ามาหาท่านอย่างสงบอากักกล่าวว่าความขมขื่นแห่งความตายก็ผ่านพ้นไปแน่แล้วซามูเอลกล่าวว่าดาบของท่านได้ทำให้พวกผู้หญิงไร้บุตรฉันใด มารดาของท่านจะไร้บุตรในหมู่พวกผู้หญิงฉันนั้น และซามูเอลก็ฟันอากักเสียเป็นท่อนๆเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ที่กิลกาลซามูเอลก็ไปรามาและซาอูลก็เสด็จขึ้นไปยังวังของพระองค์ที่กิเบอาแห่งซาอูล และซามูเอลไม่มาพบซาอูลอีกจนวันสิ้นชีพแต่ซามูเอลโศกเศร้าเพราะซาอูล และพระยาเวห์เสียพระทัยที่ได้ทรง